ไปไหนกันครับ
ไปงาน Fun Fair ที่โรงเรียนเก่า
โรงเรียนเก่า โอเค ไปกันเลย
เป็นบ้านหรูหมดเลยอ่ะ
อืม อ่า เรามาถึงกันแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวนะโมจะไปไปเล่นอะไรบ้างเนี่ย
ไปเล่น มีอะไรก็ยังไม่รู้
<chuckles> น่าจะไม่เหมือนเดิมไหม มีตักไข่ มีสอยดาวไหม
ก็น่าจะใช่
อ่า เดี๋ยวลองไปดูกันเนาะ
This this
เจอเพื่อนกี่คนแล้วครับ เจอใครบ้าง
ใครบ้างไม่
แหมเขิน สวัสดี ใช่ไหม เจอใครอีก สิงห์ เจอใครอีก โอ้ยชีโบชีเบะ เขิน เขิน อาการคนเขินเป็นอย่างนี้แหละ เป็นไงบ้างครับ เดินพาเหรดเหรอ ไปไปเลย ไปเลย เดินเลย เดินตาม เราอยู่สีเหลืองไหมเหรอ เดินเป็นจังหวะดิ เดินเป็นจังหวะ
ทำไมเดินยังไงมันก็
เดินเป็นจังหวะ
ตรง
เดินเป็นจังหวะ
ทำไมเดินยังไงมันก็ตรงไปตามแม่สิ
อ้าว เข้าทางนี้แล้ว นู่นขบวนมาแล้วข้างหน้า อ่า นี่ไงสนามเด็กเล่นที่นโมชอบเล่น
อุ๊ย ต้นซากุระเหรอ
อ่า ใช่ใช่ใช่ เข้าไปเล่นไหม เข้าไปเล่นไหม สนามเด็กเล่น
ใครอยู่บ้าง
เล่นสิ
ไม่แล้ว
ไม่เล่นแล้วอ่ะ นี่ใช่ไหมที่จะมาเล่น ใช่ไหม ใช่ไหม
มันเล็กเกิน
ลองดูดิ เข้าได้ไหม ยังเข้าได้อยู่ไหม
หัวชวนแล้ว
หัวชนแล้วโอ้ย นี่เล่นตั้งแต่ห้องเนิร์ด
ตอนนี้ ดูเหมือนอันนี้จะแคบเกินไปนะ
โอ้จิ๋วเลย นี่ห้องอะไรเนี่ยห้องนี้ห้องอะไร
ห้องอนุบาลสาม
อสาม อ๋อ
อันนี้มันเคยมีลูกออสนะ
เหรอ
เป็นกบหมดแล้วมั้ง ไปดูก่อน
ค่ะวันนี้นะคะก็มี วันนี้นะคะก็มีคณะกรรมการนะคะครูยักษ์แล้วก็ครูนุ้ยนะคะจะเป็นคณะกรรมการในการตัดสิน แล้วก็
อันนี้ไม่ได้เล่นนะ
พูดกฎกติกาให้ผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆนะคะ รวมทั้งวันนี้นะคะมี
ไม่ได้เล่นนานแล้ว
การ
กี่เดือนแล้วไม่ได้เล่น
เล่นเกมตามซุ้มต่างๆนะคะผู้ปกครองที่ลงทะเบียนแล้วนะคะจะได้
จำไม่ได้ นับเดือนไม่เป็น แต่นับวันเป็น
บัตรเล่นหนึ่งหนึ่งใบแต่สามารถเล่นได้สองเกมนะคะ
พ่อ ไปไปดูฝั่งนู้นเลยก็ได้
หากท่านเข้าซุ้มตักไข่ให้
พ่อไป
คุณครูที่อยู่ในซุ้มนะคะตักนะคะครึ่งหนึ่งแล้วก็ไป
มาเลย
สาม
เล่นสอยดาวได้อีกนะคะ
สอง
ส่วนผู้ปกครองนะคะที่อยากได้บัตรเพิ่มในการเข้าเล่นเกมตามซุ้มต่างๆสามารถซื้อ
นี่เล่นตั้งแต่เด็กๆ
ไม่เห็นมีอะไร
นะคะได้ที่นะคะ ตอนนี้นะคะเด็กๆแล้วก็ผู้ปกครองนะคะเข้าตามซุ้มสีแล้วนะคะเรามาร้องเพลงเชียร์นะคะเพื่อ เรียก เรียกแรงนะคะเรียกแรงกายเรียกแรงใจนะคะ
ไปเล่นอันนู้นสิ นี่นั่นที่เดินอะ
เรียกพลังนะคะเพื่อการ
ตรง
ที่เดินทรงตัว
แข่งขันกีฬาสีของเรานะคะพร้อมไหมคะ
ยังทรงตัวได้ไหม
ขอเสียงสีฟ้าหน่อย
โตแล้วทรงตัวได้ไหม
โอ้ ขอเสียงสีเขียวหน่อยค่ะ
นี่ เว้ยสีเขียวสีสีพ่อนี่นะ
สีเหลืองไม่แพ้สีเหลืองไม่แพ้ขอเสียง
เท้าของนวลพอดีเลยมั้ง
เอ้าสีเหลืองสีนโมนี่นะ
สีเหลือง
เฮ้ย
อ่า
อ่ะโหนโหนโหนเนี่ยได้กล้ามนะโมอันเนี้ยได้กล้ามเลย
พอดีเลย
ใช่เนี่ยได้กล้ามเลยยิ่งแบบ ออกแรงโหนโหนได้ดันนาน ฮึบฮึบเออนั่นแหละได้กล้าม นั่นแหละนั่นแหละเอ้า โอเค
จะหลุด
กลับได้ไหมกลับได้ไหม
ฮะ
กลับได้ไหมไปแล้วกลับด้วย ฮึบฮึบเอ้ยเมื่อก่อนไม่ได้เดี๋ยวนี้ได้แล้วนี่นะ โอ้โห
หนูมันหลุด
เอามือมาฝากแม่ก่อนนะ
เฮ้ยมันเบี้ยวอ่ะน้ำโมมันเบี้ยว มันเอียงอ่ะ เออไม่ต้องกลัวชนอะไรเนี่ย กรีดดังๆหน่อยแล้ว กรีดดังๆ สีเหลือง เฮ้ยนโมที่ปลูกเห็ดหายไปแล้วอะ ที่ปลูกเห็ดหายไปแล้วตรงเนี้ย ตอนนั้นมีเห็ดไหมใช่ปะ
เออ
ใช่ป่ะ เรือไวกิ้ง
ไม่ได้หรอก
<laughs> ปีนไม่ได้หรอก เฮ้ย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 
ยื่นแขนออกมาข้างหน้าเลยนะคะ
แขนหลุดนะ
รถตุ๊กตุ๊กสามสี่ รถตุ๊กตุ๊ก
อาบรรทุกฐาน
รถขึ้นสะพานรถลงสะพานรถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวาช้ากระตุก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  รถตุ๊กตุ๊ก
บรรทุกฐาน
รถขึ้นสะพานรถลง รถฮิปโปพร้อมไม่พร้อม ฮิปโปพร้อมไม่พร้อม ฮิปโปสามสี่
ฮิปฮิป
ฮิปฮิปโป ตัวมันใหญ่
มันเดินอุ้ยอ้าย
มันเดินอุ้ยอ้าย
ตาลาลาตาลาลาเฮ้ยไม่ไม่ยืนดิ
เหมือนบ้านยายอะ
เดี๋ยวล่วงเหรอ
เหมือนบ้านยาย
มันเดินอุ้ยอ้ายมันเดินอุ้ยอ้ายสู้สู้ซ่าซ่าปาตังก้าปาตังกี้สู้สู้ซีซีปาตังกี้ปาตังก้าสีเหลืองสู้ซ่านักกีฬาเซ็กซี่
แล้วก็ น้องยอดนะคะ วิธีการเล่นนะคะจะมีกรรมการนะคะ เหวี่ยงตุ๊กตานะคะแล้วให้เด็กๆยืนจุดตะกร้านะคะ จากนั้นเมื่อได้ยินเสียงสัญญาณนกหวีดให้เด็กๆวิ่งคลานหรือหมอบนะคะห้ามโดนตุ๊กตาที่กรรมการเหวี่ยงหรือหมุนนะคะให้เด็กๆไปหยิบลูกบอลกี่ลูกก็ได้นะคะครั้งละกี่ลูกก็ได้โดย
เริ่ม สองลูกเลยสองลูก <laughs> เอาติด
สู มสอยดาวซุ้มตักไข่นะคะ เราเปิดแล้วนะคะ ขออภัยค่ะ ซุ้มปลาเป้าแล้วก็ซุ้มตักไข่นะคะ
ติมรสอะไรครับ
ไอติมรสวานิลากับ กับช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
ก็ได้เหรียญทองมา
ลำดับต่อไปนะคะ เป็นเกมของผู้ปกค้รองนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งค่ะ
ไหนโอ ครั้งแรกเลยเหรอ
ให้ ให้ผู้ปกครองพักก่อนนะคะ
เอาไปเลย ให้เขาเปิด
อ่าครบไหมคะ ทีมสีฟ้านะคะ ครอบครัวของน้องยิ่งดีนะคะ คุณพ่อและคุณแม่ค่ะ ทีมสีเขียว ทีมสีเขียวใครเอ่ย ช่องหนึ่ง พร้อมนะคะ
แรงๆเลย
อันนี้อย่าเลือกอะไรก็ได้ค่ะลูก
ไหน ได้ลูกบอล
เด้งจังเลยอ่ะ
ไหนไหนไหน ไหนตัวอะไร บีบดิบีบ วาย วาย
หกใบแล้วสีฟ้า สีฟ้าหกใบเรียบร้อยแล้วครับเจ็ดใบ สีเหลืองว่า ไปแล้วครับไปแล้วครับบุคลากรไปครับบุคลากรแล้วบุคลากรบินไปแล้ว บุคลากรไปแล้วไม่ใช่แล้วไอ้เขียวเขียวมาแล้วเขียวมาแล้ว ผู้ปกครองชนะนะครับ สีเขียวสีเขียว โอ้ยสีเขียวหน้าตาดุดันทำไมไปอย่างนี้ล่ะ
มีเพื่อนสนิทหนึ่งคนเองเหรอคะ เรียนสนุกไหมลูก เรียนหนักไหม
อ่ะเราให้คุณยุ้ยฟังเราให้คุณยุ้ยฟังเอาไปเล่าให้คุณยุ้ยฟัง
เผื่อแนะนำน้องไง
อ๋อเดี๋ยวแนะนำ
เผื่อแนะนำน้องไง น้องเรียนโอเค น้องเรียนโอเค
ไหนไหนไหน กลับแล้วใช่ไหมครับ เป็นไงวันนี้สนุกไหมครับ
สนุก
เล่นอะไรมาบ้าง
สนามเด็กเล่น
สนามเด็กเล่น
ตักไข่
ตักไข่
แล้วก็ปลา
อ่าป่าลูกดอก
แล้วก็เล่นสไลเดอร์
เจอเพื่อนคนไหนมาบ้างวันนี้ ขนมปังแล้วใครอีก
ต้นไม้
ต้นไม้
พี่สิง
อ่าใครอีก
เจเจ
อ่าเจเจ ใครอีก ยอด
ยอด
ยอดดี มีใครอีกไหม
คุณครูยุ้ย
คุณครูยุ้ย
teacher เมาคอม
teacher มัลคัม
แล้วก็ teacher คันนี่
ชานี่ครูนิด
ครูนิด
ครูทิพย์
ครูทิพย์
ป้าพันธุ์
ป้าพัน
อืม หมดยัง
จบแล้ว
โอเค เดี๋ยวกลับบ้านกันก่อนนะ